กลุ่มตาลีบัน ความหมายคือกลุ่มนักเรียน หรือกลุ่มผู้แสวงหา ซึ่งตาลีบันได้ปฏิวัติโดยวิธีการก่อการร้าย จนสามารถยึดครองประเทศอัฟกานิสถานได้สำเร็จ จากกลุ่มนักเรียนที่เติบโตขึ้นมาในประเทศที่เต็มไปด้วยความรุนแรงจากสงครามปฏิวัติที่ดำเนินมานับร้อยปี จนถึงรุ่นของพวกเขา ซึ่งพวกเด็กหนุ่มก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มปฏิวัติในจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองระหว่างโซเวียตกับอัฟกานิสถาน ตั้งแต่ปี 1979 ในชื่อกลุ่มมูจาฮีดีน แล้วกลุ่มนักเรียนจับพลัดจับผลูอะไร จึงทำให้ต้องมาเข้าร่วมกับกลุ่มปฏิวัติ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ประเทศอัฟกานิสถานยังคงถูกประเทศอินเดียปกครอง จนอังกฤษทำสงครามกับอินเดียแล้วปลดแอกให้ประเทศอัฟกานิสถานในปี 1919 ประเทศอัฟกานิสถานก็เปลี่ยนระบบการปกครอง กลับมาเป็นระบอบราชาธิปไตยภายใต้พระเจ้าอามานุลเลาะห์ จนในปี 1973 ประเทศแห่งความเคร่งครัดทางศาสนาอย่างอัฟกานิสถานกลับเกิดการปฏิวัติแย่งชิงอำนาจล้มเจ้าขึ้นโดยดาวูด ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของกษัตริย์ซอฮิระซาผู้สืบราชบัลลังก์แล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นประธานาธิบดี เปลี่ยนระบอบกษัตริย์เป็นสาธารณรัฐ การปฏิวัติครั้งนี้เป็นดั่งตัวอย่างเชื้อการก่อกบฏแก่กลุ่มชนรุ่นหลังที่ต้องเติบโตอยู่ในประวัติศาสตร์นี้ แต่หลังจากนั้นบนเวทีที่มีคนทั้งโลกกำลังจับตาดูอยู่ นักแสดงหน้าใหม่ก็ได้เริ่มแสดงความน่ารังเกียจในการแย่งชิงเศษอำนาจซ้ำรอยขึ้นในปี 1978 ดาวูดที่ปฏิวัติประเทศได้ 5 ปี ก็ถูกลอบสังหารปฏิวัติโดยกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่นำโดยนูรมุฮัมมัด ดอรอกี แล้วหลังจากนั้นเพียง1 ปี ในคริสต์ศักราช 1979 ดอรอกีที่เพิ่งปฏิวัติสังหารดาวูดก็ได้ถูกลอบสังหารซะเอง และฮะฟีซุลลอฮ์อามินก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป และประธานาธิบดีคนนี้เองที่นำสงครามโซเวียตมาสู่อัฟกานิสถาน จากชนวนเหตุที่ผู้นำของอัฟกานิสถานในขณะนั้นเป็นพันธมิตรกับอเมริกาประเทศศัตรู เดือนธันวาปีเดียวกันนั้นเอง โซเวียตก็ส่งกองทัพเข้ามายึดครองอัฟกานิสถาน และสังหารฮะฟีซุลลอฮ์ อามิน แล้วแต่งตั้งให้บารักกามา เป็นประธานาธิบดีแทน ซึ่งการปฏิวัติเข้ายึดครองจากคนต่างประเทศครั้งนี้เอง ก็ได้ทำให้ประชาชนในอัฟกานิสถานเกิดความต่อต้าน และได้รวมกลุ่มกันเป็นกองทหารในรูปแบบกองโจรที่ชื่อว่ากลุ่มมูจาฮิดีนที่แปลว่ากลุ่มทหารมุสลิม ขณะนั้นอเมริกาอ่านเกมออกว่าที่โซเวียตเข้ามายึดครองอัฟกานิสถานเพราะเป็นพันธมิตรของพวกตน อเมริกาจึงคอยสนับสนุนกลุ่มมูจาฮิดีน จนในปี 1989 กลุ่มมูจาฮิดีนก็ขับไล่โซเวียตออกไปจากประเทศได้สำเร็จ แต่เมื่อสงครามกับคนภายนอกจบลง อัฟกานิสถานก็กลับมาเผชิญกับความแตกแยกทางความคิดอีกครั้ง เพราะกลุ่มมูจาฮิดีนคือคนหลายกลุ่ม หลายความคิด หลายทัศนคติ จึงทำให้มูจาฮิดีนแตกออกไปเป็นหลายกลุ่ม และอำนาจในการปกครองประเทศ จึงว่างลงในช่วงขณะหนึ่ง จนในปี 1992 กลุ่มมูจาฮิดีนก็ประสบความสำเร็จในการปฏิวัติต่อต้านคอมมิวนิสต์ และก่อตั้งรัฐบาลชั่วคราว โดยมีซิบคอดุลลอฮ์ มุจาดิดี เป็นประธานาธิบดี จนถึงยุคของบุรฮานุดดีนขึ้นเป็นประธานาธิบดี สงครามกลางเมืองก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้กลุ่มนักเรียนที่แยกตัวออกจากมูจาฮิดีน ก็ได้รวมตัวกันตั้งชื่อกลุ่มว่าตาลิบัน จนในปี 1996 กลุ่มตาลิบันก็ได้ยึดครองกรุงคาบูลได้สำเร็จ และได้จัดตั้งรัฐบาลของพวกตน นับตั้งแต่นั้นกลุ่มตาลิบันก็ได้ขึ้นปกครองประเทศโดยครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมด กลุ่มตาลิบันใช้ระบบรวมอำนาจเบ็ดเสร็จ ที่อำนาจบริหารทุกอย่างภายในประเทศอยู่ที่รัฐบาลทั้งหมด คล้ายระบบเผด็จการของนาซี จนถึงปี 2001 ก็เกิดเหตุการณ์วินาศกรรม 911 หรือเหตุการณ์วินาศกรรมในวันที่ 11 เดือนกันยายน ที่กลุ่มก่อการร้ายอัลกอฮิดะได้ปล้นเครื่องบินโดยสาร แล้วบังคับให้พุ่งชนตึกเวิลด์เทรด หลังจากนั้นผ่านไปเพียง 9 วัน สหรัฐที่นำโดยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ก็ประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้าย โดยมีเป้าหมายก็คือกลุ่มอัลกอฮิดะ ทำให้บินลาดินต้องหลบหนีออกจากซูดาน ย้ายกลุ่มอัลกอฮิดะไปตั้งมั่นในเมืองจะลาลาบาดในประเทศอัฟกานิสถานที่ตอนนั้นถูกกลุ่มตาลิบันปกครองอยู่ กลุ่มตาลิบันอ้าแขนรับกลุ่มอัลกอฮิดะและคอยบังสหรัฐให้ เพราะแต่ก่อนกลุ่มอัลกอฮิดะเคยเป็นหนึ่งในกลุ่มมูจาฮิดีนที่แยกตัวออกมาจากสงครามอัฟกานิสถานกับโซเวียต จนเมื่อสหรัฐสืบทราบว่าบินลาเดนหัวหน้ากลุ่มอัลกอฮิดะกบดานอยู่ในอัฟกานิสถาน จึงประกาศให้ตาลิบันส่งตัวบินลาเดนมา แต่ตาลิบันปฏิเสธ ประธานาธิบดีจอร์จบุชจึงประกาศหักกับตาลิบันตั้งแต่นั้น โดยกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตาลิบันต้องชดใช้ จนไม่กี่วันต่อมา เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2001 สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรก็บุกโจมตีตาลิบันอย่างรวดเร็ว โดยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทำลายที่มั่นของตาลิบันทั่วประเทศ ระยะเวลาในสงครามครั้งนั้นกินเวลาเพียง 1 เดือน ตาลิบันก็แตกพ่าย โดยที่บินลาเดนสามารถหนีออกจากอัฟกานิสถานไปกบดานต่อที่ปากีสถาน หลังจากที่ตาลิบันแพ้สงครามแล้ว สหรัฐก็ช่วยประคองให้อัฟกานิสถานมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาได้ และร่างรัฐธรรมนูญใหม่สำเร็จในปี 2004 โดยให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น และฮามิด คาไซก็ได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ ทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจของอัฟกานิสถานดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถค้าขายส่งออก มีเงินเข้าประเทศมากขึ้น รายได้ในปี 2004 ระบุว่าเศรษฐกิจในประเทศเติบโตขึ้นถึง 50% แต่แล้วกลุ่มตาลีบัน เชื้อแห่งการปฏิวัติก็เริ่มก่อตัว รวมตัวกันพยายามโจมตีกองทหารของอเมริกาที่ประจำอยู่ที่อัฟกานิสถานจุดต่างๆ เพื่อหวังจะขับไล่อเมริกาออกไปจากประเทศ และนำกฎหมายอิสลามบริสุทธิ์กลับมาปกครองประเทศอีกครั้ง แต่กลุ่มโจรก็ไม่อาจต่อกรกับกองทัพมหาอำนาจที่มียุทโธปกรณ์เหนือชั้นกว่า ทำได้เพียงสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายภายในประเทศตัวเอง แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละตลอดเกือบ 20 ปี ทำให้สหรัฐต้องผลาญคลังภาษีของตัวเองไปกว่า 85,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และใช้เงินสำหรับสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่โดนทำลายจากสงครามเป็นเงินอีก 135,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมแล้วเป็นเงินถึง 946,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเพราะกลุ่มก่อการร้ายใช้วิธีแฝงตัวปะปนอยู่ท่ามกลางชาวเมืองอัฟกานิสถาน แล้วคอยหาจังหวะโจมตี ก่อความไม่สงบให้แก่กองทหารอเมริกาอยู่ตลอด ก็ทำให้อเมริกาไม่สามารถถอนรากถอนโคนกลุ่มตาลีบันได้ กลายเป็นเหมือนสงครามที่จะไม่มีวันยุติ โดยที่ฝ่ายอเมริกามีแต่เสียเพียงอย่างเดียว จนวันที่ 14 เมษายน ปี 2021 ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็ได้ตัดสินใจเริ่มสั่งทยอยถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานจนหมดสิ้นในวันที่ 11 กันยายน ปี 2021 หลังจากนั้นจึงเป็นภาระหน้าที่ของอัฟกานิสถานที่จะต้องดูแลตัวเองต่อไป ทำให้กลุ่มตาลีบันไม่รอช้ารีบฉวยโอกาสนี้บุกยึดเมืองต่างๆอย่างรวดเร็ว แล้วได้ขึ้นปกครองประเทศนำกฎหมายอิสลามบริสุทธิ์ หรือกฎหมายซารีอะห์อันเคร่งครัดมาบังคับใช้กับคนในประเทศทันที ซึ่งมีการลงโทษอย่างเด็ดขาด เช่นโทษของคนลักขโมย คือตัดมือทิ้ง และมีการลิดรอนสิทธิมนุษยชนหลายอย่าง เช่นห้ามร้านตัดผม โกนหนวดโกนเครา ห้ามเปิดเพลง และที่มีผลกระทบที่สุด ก็คือผู้หญิง ที่ห้ามแม้กระทั่งศึกษา หรือออกไปทำงานนอกบ้าน กลุ่มตาลีบันในสายตาชาวโลก คือกลุ่มโจรที่ใช้กำลังยึดครองประเทศอัฟกานิสถานจนสำเร็จ จากกลุ่มเด็กนักเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาสู่กลุ่มคณะปฏิวัติร่วมศึกสงครามขับไล่โซเวียตจนชนะ แล้วจากสงครามนั้น พวกเขาก็ได้รวมตัวตั้งกลุ่มของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะบริหารประเทศมาตุภูมิให้เป็นไปอย่างปณิธาน แต่แล้วเพราะความหัวรุนแรงของพวกพ้องก็ได้นำสงครามกับยักษ์ใหญ่อเมริกาเข้ามา แต่ก็ยังไม่อาจทำลายกลุ่มนักเรียนหรืออุดมการณ์ของพวกเขาไปได้ ดังภาษิตที่ว่ามังกรข้ามถิ่น หรือจะสู้งูดินเจ้าที่ได้ จนในที่สุด พวกเขาก็ได้กลับมาขึ้นคุมบังเหียนประเทศอัฟกานิสถานอีกครั้ง ท่ามกลางสายตาของชาวโลก ที่กำลังจับจ้องรอดูว่ากลุ่มโจรจะครอบครองประเทศมีอำนาจได้อีกนานแค่ไหน อาชญากรศาสตร์กับเรื่องของกลุ่มตาลีบัน คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ